วันนี้จะเป็นคลาสสำหรับยืดเส้นผ่อนคลายทั้งร่างกายได้สำหรับทุกวันและหลังออกกำลังกายทุกประเภททุกครั้ง จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดการปวดและลดการบาดเจ็บได้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
เราจะมาเริ่มกันในท่านั่งที่สบายนะคะ อาจจะนั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งคุกเข่าก็ได้ เริ่มวางมือซ้ายไปด้านขวา มือขวาค่อยๆกวาด วาดมาด้านซ้าย ยืดลำตัวของเรา พยายามให้หลังเราไม่บิดไปด้านหน้าหรือไปด้านหลังแค่เอนไปด้านข้าง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก แล้วสลับข้างแล้วค่อยๆวางมือขวามาที่พื้นกวาดมือซ้ายวาดไปด้านขวา ยืดลำตัวด้านซ้าย อาจจะมองไปหาพรม หรือมองไปด้านบนก็ได้ ค้างไว้ในท่านี้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก เราจะสลับไปซ้ายขวาซ้ายขวาไปตามลมหายใจของเราเลยนะคะ หายใจเข้ายกลำตัว หายใจออก ยืด หายใจเข้ายก หายใจออก ดันตัวไป โอเคค่ะ ทำไปอีกประมาณ 5 วินาทีโอเคค่ะ ต่อมาเราจะมายืดคอนะคะ เริ่มจากการปล่อยหูซ้ายลงไปหาไหล่ด้านซ้าย รู้สึกคอเราด้านขวาได้ยืดยาวจากต้นคอไปถึงไหล่เลยนะคะ ยืดเอาไว้ ถ้าใครรู้สึกอยากยืดข้างหลัง ส่วนข้างหลังของไหล่เราก็สามารถเอาคางมาหากระดูกไหปลาร้ากดลงมามองไปที่พรมโอเคค่ะ ค่อยๆกลับขึ้นมา จะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ทีนี้กดหูขวาไปที่ไหล่ขวา ยืดยาวๆ พยายามไม่ดึงหัวไหล่ขึ้นมาหาหู พยายามกดหัวไหล่ให้ห่างจากหูของเรา ยืดยาวๆ แล้วค่อยๆเอาค้างกดมาหาไหปลาร้ามองไปที่ เข่าขวาหรือที่พรมก็ได้ โอเคค่ะ ค่อยๆกลับขึ้นมาทีนี้เอามือมาประสานกัน วางไว้ที่ คอของเรา ค่อยๆกดศีรษะลงมาพับลงมายืด คอยืดสันหลัง หายใจเข้าลึกๆหายใจออก ค้างอยู่ในท่านี้อีกประมาณ5ลมหายใจนะคะ โอเคแล้วค่อยๆคลายออกมา เราจะมาใน cat and cow ที่ท่าคลาน หัวไหล่อยู่บนข้อมือแล้วสะโพกอยู่บน หัวเข่า หายใจเข้าปล่อยหน้าท้องลงมาที่พื้น หันมองเพดาน แล้วหายใจออกกดโกงสันหลังเก็บสะโพก รู้สึกสันหลังเราได้ยืดยาวๆ หายใจเข้า แอนหลังมองไปข้างหน้าหรือมองไปข้างบน แล้วหายใจออกยืดสันหลังยาวๆ อาจจะ โน้มตัวไปด้านหน้าโน้มตัวไปข้างหลัง รู้สึกสันหลังเราสะบักเราได้ เปิด โอเคอีกรอบนึงนะคะหายใจเข้า หย่อนหน้าท้องเขม่าท้องเอาไว้ และหายใจออกโก้งหลังอีกทีหนึ่ง เก็บสะโพก โอเคค่ะรอบสุดท้ายกลับมา เจอกันตรงกลาง หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้นไป ที่ท้องฟ้า แล้วหายใจออกสอดมือซ้ายไป ข้ามมือขวาลงไป พาหัวไหล่มาที่พื้น บิดตัว ไปด้านขวา พยายามกดน้ำหนักไปที่มือขวานะคะบิดตัว ถ้าใครรู้สึกว่าท่านี้ยังยืดไม่พอสามารถยืดมือไปข้างหน้ายาวๆยืดไปจับข้างบนศีรษะของเราหรือเอามาพันข้างหลัง ลำตัวของเราไปจับ ที่ต้นขาซ้าย โอเค ค่อยๆกลับมามือขวาวางไปที่พื้น ค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมา ทีนี้มาอีกด้านหนึ่งนะคะ ยกมือขวาขึ้น ไปด้านขวา แล้วก็สอดไป ไหล่ขวา ลงมาวางที่พื้น เหยียดมือออกไปยาวๆ อีกด้านหนึ่ง บิดตัวมาด้านซ้าย ใครอยากยืดมากขึ้นในท่านี้สามารถเดินมือไปข้างหน้า หรือไม่ก็เอามือมาไขว้ไว้ข้างหลัง มาจับต้นขาขวาได้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเคค่ะ ค่อยเดินมือกลับมา ยกลำตัวกลับขึ้นมา ต่อมาเราจะมาใน Downward Dog ยืดขายืดสันหลังเรา เอานิ้วเท้าจิกไปที่พื้น แล้วค่อยๆยกสะโพกออกมาจากพื้น ดันส้นเท้า ไปหาพรม ถ้าใครไม่ถึงไม่เป็นไรสามารถงอเข่าได้ พยายามกดให้แขนตึงเอาไว้ อาจจะค่อยๆงอเข่าซ้าย งอเข่าขวาย่ำอยู่กับพื้น รู้สึกข้างหลังขาของเราน่องของเรา ไปจนถึงส้นได้ยืดในท่านี้ ค่อยๆย่ำด้านซ้ายด้านขวา ถ้าใครรู้สึกตึงมากในท่านี้แล้ว สามารถงอเข่าได้เลยค่ะ เราพยายามกดสะโพกบั้นท้ายเราขึ้นไปหาเพดาน อย่าลืมหายใจไปตามจังหวะของเรา โอเคค่ะ ท่าต่อไปมองมาข้างหน้า ค่อยก้าวขาซ้ายมาข้างหน้า วางไประหว่างมือ ค่อยๆวางเข่าขวาไปที่พื้น ปล่อยเท้าขวาให้ราบ ดันสะโพกมาข้างหน้า ค่อยๆยกตัวมือมาวางที่เข่าซ้าย ยกลำตัวขึ้นมา ใครตึงมากก็อาจจะเอาขาเข้ามาใกล้ชิดกัน แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าท่านี้สบายอยู่ก็ปล่อยสะโพกมาข้างหน้า ยืดยาวๆ พยายามให้หลังตรงไว้ในท่านี้นะคะ แล้วเช็คดูว่า เข่าเราให้มันอยู่บนส้นเท้าไม่ให้เกินไปข้างหน้า เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะคะ โอเค ต่อมา วางมือไปที่พื้นระหว่างเท้า ค่อยๆดันสะโพกกลับมา ยืดเข่าซ้าย ทีนี้มายืด ด้านล่างของขาซ้ายของเรา ค่อยดันไปข้างหลัง พยายามกดสะโพกลงมาหาส้นเท้าที่อยู่ด้านหลัง ชี้นิ้วเท้าที่อยู่ด้านหน้าขึ้นหาท้องฟ้าไว้นะคะ เพื่อยืด ข้างหลังขาของเรา อาจจะมองไปข้างหน้าหรือไม่ก็พับตัว ก้มศีรษะมาหาหัวเข่า ข้างหน้าได้เลย โอเคค่ะ ค่อยๆกลับขึ้นมา โน้มตัวมาข้างหน้าอีกทีดันสะโพกมาด้านหน้า ทีนี้เอามือสองข้างมาวาง ที่ด้านขวาด้านในของ ขาเรา ค่อยๆเดินเท้าซ้ายไปด้านข้างนิดหน่อย เปิดสะโพก ทีนี้อาจจะมาที่ เท้าขวาของเรานะคะ แล้วก็ดันเข่า ซ้ายออกไปข้างๆ ถ้าใครไหวก็สามารถ พับตัวลงมา หย่อนตัวลงมา มา รับน้ำหนักที่ข้อศอกของเราแทน รู้สึกขาเราได้ยืด สะโพกได้ยืดในท่านี้ ค้างไว้ในท่านี้หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก โอเคค่ะ ต่อมาค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา เราจะ ค่อยๆเดินขากลับมา ยกลำตัว เตะขา ซ้ายกลับไปข้างหลัง มาใน downward dog มองมาข้างหน้า ทีนี้ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า เราจะมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ปล่อยเท้าซ้ายลากไปกับพื้นเลย มองมาข้างหน้า ยกตัวขึ้นมา มือมาจับไว้ที่เข่าขวา ปล่อยสะโพกมาข้างหน้าเลยได้ยืด ขาของเรา พยายามให้หลังตรงเอาไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก ดันสะโพกลงมา อีกทีละนิด โอเค ต่อมาเอามือกลับมาวางที่พื้น ค่อยดันสะโพกไปด้านหลัง ยืดขาขวา เท้าตั้งชัน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค้างไว้ในท่านี้นะคะ อาจจะมองไปข้างหน้าหรือก็พับตัวลงมาหาหัวเข่าเราได้เลย โอเค ต่อมาค่อยๆยกลำตัว ดันสะโพกกลับมาด้านหน้า ทีนี้มือมาเจอกันที่ด้านซ้ายข้างใน ค่อยๆเดินขาขวาออกไปนะคะ ทีนี้ผลักสะโพกออกไป ยืดไปท่านี้ ถ้าใครไหว ค่อยๆเอาข้อศอกมาวางที่พื้น แล้วปล่อยให้สะโพกเราตกไปหาพื้น ค้างไว้ในท่านี้หายใจเข้าไปในส่วนที่เรารู้สึกว่าตึงมาก โอเคค่ะ ค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมา โอเค ทีนี้ก้าวเท้าขวากลับไปเจอกับเท้าซ้ายข้างหลัง มือวางไว้ข้างหน้า ทีนี้เราจะค่อยๆหย่อนตัวมาที่พื้น เดินข้อศอกมาไว้อยู่ให้อยู่ประมาณข้างบนหน้าอกของเรา มือวางตั้งฉากไว้ข้างหน้าเลย หายใจเข้า ดันหน้าอกมาข้างหน้า เกร็งสันหลังเกร็งก้น ยืดยาวๆ พยายามไม่ปิดหัวไหล่ พยายามเปิดสะบัก แล้วก็ยืดหน้าอกไปด้านหน้า ท่านี้ดีมากเลยนะคะสำหรับสันหลัง ค้างไว้ในท่านี้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเคค่ะ ต่อมาค่อยๆปล่อยตัวลงไปหาพื้น ทีนี้เหยียดแขนซ้ายออกไปด้านซ้ายยาวๆ มือขวามาตั้งที่พื้น ค่อยๆดันตัว พลิกตัวไปด้านซ้าย ยืดหัวไหล่ของเรา เอาเข่าขวามา เท้าขวามาวางที่พื้นนะคะ เปิดเข่าขวาขึ้นไปเลย ยืดหัวไหล่ของเรายาวๆ ท่านี้ดีมากเลยสำหรับยืดตรงช่วงหน้าอก ยิ่งสำหรับใครที่ออกกำลังกายบริเวณนั้นท่านี้จะช่วยยืดได้ดีมากเลย สำหรับใครที่อยากยืดมากขึ้นสามารถยกมือขวา แล้วก็เอามาเกือบประกบมือซ้ายที่อยู่ด้านหลัง ยืดไป ยืดหน้าอกค่ะ โอเคค่ะ ค่อยๆกลับมา พามือขวากลับมาวางที่พื้น ค่อยๆหมุนตัวกลับมา โอเค จะไปอีกด้านหนึ่ง ทีนี้ตั้งมือซ้ายไว้กับพื้น เหยียดแขนขวาไปยาวๆ ค่อยๆผลักตัว บิดตัวไปด้านซ้าย ยืดหัวไหล่ของเรา เอาฝ่าเท้าซ้ายมาตั้งที่พื้นยกเข่าขึ้นหาเพดานเลยค่ะ แล้วถ้าใครอยากไป step ต่อไปสามารถยกมือซ้ายแล้วไปประกบกับมือขวาด้านหลังลำตัวได้เลย โอเคค่ะ กลับมาเจอกันตรงกลางทีนี้เราจะผลักตัวกลับขึ้นมาท่านั่ง จะมียืดขาอีกนิดหน่อย ทีนี้พับขาขวาเข้ามาหาต้นขาซ้ายนะคะ เราจะยกหายใจเข้ายกแขน หายใจออกพับตัวก้มศีรษะลงมาหาหัวเข่า ถ้าใครไม่ถึงสามารถงอเข่า หรือว่าก็แทนที่จะจับเท้าก็อาจจะจับหน้าแข้งหรือหัวเข่าเอาไว้ก็ได้ พยายามยืดสันหลังให้ยาว แทนที่เราจะโก่งหลังเพื่อก้มหัวให้มาถึงหัวเข่า พยายามยืดสันหลังให้ยาวอาจจะหายใจเข้ายกขึ้นมาเพื่อให้หลังตรงก่อนแล้วหายใจออกค่อยๆพับตัวลงมาอีก3ลมหายใจนะคะ ใจเข้าลึกๆ หายใจออก ปล่อยตัวสบายๆอยู่ในท่านี้ โอเคค่ะ ผลักตัวกลับขึ้นมา เราจะไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ทีนี้ ดึงเข่าซ้ายกลับเข้า ซ้ายกลับเข้ามา เหยียดขาขวายาวๆ หันลำตัวไปด้านขวา หายใจเข้ายกแขนสองข้าง หายใจออกค่อยๆพับตัวลงมา ก้มศีรษะมาหาหัวเข่า อาจจะงอเข่านิดนึง ถ้าด้านนี้รู้สึกตึงมากกว่าอีกด้านหนึ่ง แล้วค่อยๆพับตัว ยืดแฮมสตริงของเรา ค้างไว้ในท่านี้สบายๆ ปล่อยศีรษะเรา ไม่ต้องเกร็งคอ โอเค ผลักตัวกลับขึ้นมาทีนี้ ยืดขาสองข้างไปด้านข้างเลยค่ะ เปิดประมาณ 90 องศา หายใจเข้าเช็คก่อนว่าสันหลังเราตรงหรือเปล่า แล้วหายใจออก ค่อยๆเดินมือมาข้างหน้า คลาน ตัวลงมา พับตัวลงมา หาพื้น พยายามให้หลังตรงเอาไว้ ขาไม่แผ่ออกมาด้านหน้านะคะ พยายามให้ชี้ขึ้นหา เพดานหรือท้องฟ้าเราเอาไว้ อาจจะเอามือมาซ้อนกัน แล้วก็วางหน้าผากเราลงไปสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเคค่ะ ค่อยๆกลับขึ้นมา ท่าสุดท้ายมาในท่านั่งที่สบายๆ อาจจะนั่งขัดสมาธิหรือนั่งคุกเข่าก็ได้ ยืดหลังให้ตรง หายใจเข้าวาดมือไปข้างลำตัว ยืดยาวๆขึ้นมาท้องฟ้า หายใจออก โอเค อีกรอบนะคะ หายใจเข้ายืดกวาดแขน กว้างๆ หายใจออกเป่าปาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ